โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานอุปกรณ์โรยตัวนะครับเช่นงาน rope access งานทำงานซ่อมบำรุงนะฮะโดยการใช้เชือกนะครับในภาคอุตสาหกรรมนะครับ เบื้องต้นนะฮะ anchor เรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับเราเช็คนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ตัว เส้น safe เข้าไปนะครับแล้วอุปกรณ์ safety เข้าไปนะฮะเนาะตัวนี้ ASAP Lock แล้วก็ใช้ เส้นที่เราจะโรยตัวนะครับใส่อุปกรณ์เข้าไปเลยครับตัวนี้ใจแอนนะครับเนาะใส่เข้าไปเลยครับ และเหมือนเดิมครับ อุปกรณ์ต้องตรวจสอบให้พร้อมใช้งานแล้วก็พอใส่เข้าไปแล้วต้องมีการ test ครับว่าใส่ถูกไหมโอเคนะครับ test load แล้วเรียบร้อยนะครับใส่ถูกต้องไม่มีปัญหานะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ปลดตัว safe ออกซะนะครับตัวแรกนะฮะแล้วก็ ปีนข้ามออกไปนะฮะคือที่สูงในการโรยตัวมันบางทีเลือกสถานที่ไม่ได้นะฮะเนาะอาจจะมีปีนข้าม นะครับหรือเดินลงไปนะฮะ นะครับก็มีนะฮะตัวนี้เนาะนะครับโอเค เส้น safe ไว้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงได้ใช้พละกำลังแน่นอนนะครับโอเคพี่ลอง test นะฮะเราลอง test นั่งโหลดดูนะครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับปรับตัว ASAP Lock ให้เป็นแบบ auto นะฮะแล้วก็จะเลี้ยงเชือกนะครับ โอเคนะครับ นะฮะ มือขวาจับเชือกนะครับมือซ้าย จับที่ตัวควบคุมนะฮะด้านซ้ายนะครับกดลงนะฮะนิดหน่อยเห็นไหมฮะมันจะไหลได้แล้วแค่นี้เองนะครับกดลงไหลแล้วเห็นไหมฮะ นี่จะประคองไว้เรียบร้อยนะครับนั่งลงโรยลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะลอง test ระบบ anti panic นะฮะ เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราโรยลงเยอะเกินไปมันก็จะล็อกอัตโนมัติเพราะว่ามันมีระบบป้องกันการตกใจนะฮะประมาณนี้ โรยลงไปต่อนะครับเรื่อยๆเลยครับ โอเค โอเค ถึงพื้นเท้าแตะพื้นครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยืนครับยืนแล้วก็ ปลดอุปกรณ์ได้เลยนะครับเห็นไหมครับปลดแล้วก็เก็บปุ๊บเหมือนเดิม แล้วก็เอาตัว safe บอกนะครับเรียบร้อยนะครับ